สวัสดีครับ ผมผับจากช่อง pubkrub วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Torchlight Infinite นะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในเกมนะครับ ในแต่ละหนึ่งซีซั่นหนึ่งซีซั่นเนี่ยครับจะประกอบด้วยตัว Content League นะครับ และก็ตัว Challenge ผมกำลังจะพูดถึงผู้เล่นใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูล
我的怒火将席卷整个世界。
กับการเล่นในแต่ละหนึ่งลีกจากสตรีมเมอร์นะครับ เหล่าสตรีมเมอร์เนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะครับ อาจจะมาจากที่เขาสัมผัส หรืออาจจะมีข้อมูลบางคนที่เป็นวงในนะครับ ก็อาจจะมาเหลานะครับ หรือให้ข้อมูลบางอย่างนะครับ ก็เราก็ควรเล่นตามเขาไปก่อน ถ้าเราไม่มีความรู้มากพอนะครับ อ่า ถามว่าทำไมเราควรเล่นตามเขาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้รู้ถึงวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ บิวเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง defense เรื่อง damage นะครับ หรือ mechanic ต่างๆนะครับ มันจะทำให้ตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ smooth ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ลำบาก และการที่เราเล่นตามสตรีมเมอร์เนี่ย ก็จะเป็นการที่ทุกคนจะเล่นบิวเดียวกันนะครับ เราจะมีปัญหาอย่างเดียวกัน อ่ะ ถ้าเกิดว่าสตรีมเมอร์เนี่ยเล่นตัวน้องแมวนะครับ และเราเนี่ยไปเล่นพี่โลนนะครับ เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ย เราก็ไม่รู้จะต้องถามใครนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเล่นพี่โลนเหมือนเรา มันก็จะเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับ และอาจจะทำให้คุณเบื่อเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นเราจะแนะนำว่าให้เล่นตามสตรีมเมอร์ไปก่อน จนเรามีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราค่อยมาเปลี่ยนตัวที่เราชอบเล่น หลังจากนั้นเราก็จะลงไปลุยกันเลยนะครับสมมติว่าผมสร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มลุยเนื้อเรื่องกันนะครับ เราก็จะทำการตะลุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใหม่จริงๆนะครับ
以克尔曼家族之名，
คุณก็อาจจะเสพเนื้อเรื่องไปได้ด้วยนะครับก็ดูว่ามันมีเนื้อเรื่องต่างๆ
为太阳的正义而战。
มากมายที่อยู่ในเกมนะครับ เราจะทำการสังหาร monster ทั้งหมดนะครับ เพื่อเคลียร์ quest นะครับ เคลียร์ quest ต่างๆนะครับ ก็จะมี quest ตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มี dungeon ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งเราสามารถที่จะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นอ่ะเราจะทำการฆ่าบอสตัวสุดท้าย เพื่อปลดล็อกไอเทมอื่นๆนะครับ เนื่องจากผมเล่นคาริโนเนี่ยตัวนี้นะครับฮีโร่คาริโนเนี่ยก็จะเป็น base item ที่เกี่ยวกับธนูนะครับ แล้วก็หน้าไม้แล้วก็ปืนนะครับ แต่เราอยากได้คาถาเนี่ย เราจะต้องฆ่าบอสตัวตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ เห็นไหมครับ จะมีการตก staff จะมีการตกเอ่อเอ่อดาบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่มีนะครับ และนี่ก็คือ progress แรกที่เราควรจะต้องทำให้ผ่านนะครับ และต่อไปนะครับ เราจะพูดถึง progress อื่น ๆ ใน end game นะครับ เราจะเริ่มจาก Time Mark หนึ่งนะครับ End game ของเราเนี่ยจะเป็นจะเป็นการไต่ Time Mark ขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ โดยแต่ละ Time Mark เนี่ยจะมีบอสที่เราต้องไปสังหารนะครับ เพื่อทำการปลดล็อก Time Mark ต่อไปนะครับ และในแต่ละ Time Mark ก็จะมีระดับนะครับ ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ และของก็จะ drop ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่ในแต่ละ Time Mark เนี่ยจะระบุอยู่ว่าเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในแต่ละ Time Mark นะครับ เช่น Time Mark ที่หนึ่งเนี่ยจะ drop ของที่เป็น Exclusive นะครับ แน่นอนครับ คุณจะต้องไต่ตั้งแต่ Time Mark หนึ่งโดยที่คุณจะต้องไปสังหารบอสประจำ Time Mark นะครับ เมื่อคุณสังหารแล้ว Time Mark ต่อไปก็จะถูกปลด สิ่งที่คุณจะได้ต่อมาก็คือแต้มนะครับ ที่จะเอามาอัพ Void Shard โดยในแต่ละหน่วยในแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีสาระสำคัญไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือ drop แบบ global นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ global global คือจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในคอนเทนต์ไหนก็ตาม แต่ต้องเป็นการที่ลงอยู่ใน map นะครับโอเค global เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปกลมๆนี้นะครับคุณเห็นไหมมันจะเป็นรูปกลมๆ และคุณจะเห็นรูปหกเหลี่ยมนะครับรูปหกเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ลีกนะครับ คุณสามารถเก็บ point เหล่านี้นะครับ Star Talent เนี่ยจากการจบบอสนะครับ มันจะมีการจบบอส Time Mark นะครับ ในแต่ละ Time Mark จะมีการทำจาก Path of Progress นะครับ ก็จะเป็น Challenge ของเกมที่เราจะต้องปลดนะครับ เมื่อคุณปลดคุณจะได้ตัว Star Talent มาอัพนะครับ เพราะงั้นเราก็จะแบ่งแบบนี้ หนึ่ง คุณจะต้องจบ Time Mark ไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละ Time Mark เพื่อเก็บ point นะครับ มาอัพ Void Shard เมื่อคุณอัพ Void Shard คุณก็จะมีประสิทธิภาพในการ drop มากขึ้นนะครับ หรือประสิทธิภาพในการเล่นคอนเทนต์ที่คุณชอบมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Path of Progress นะครับ ตัว Path of Progress เนี่ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่สามารถทำควบคู่ไปกับตอนที่คุณกำลังไต่ Time Mark นะครับ โดยที่ Path of Progress เนี่ยก็จะมีโบนัสอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือโบนัสเกี่ยวกับ E X P นะครับ ประเภทที่ สอง ก็จะเป็นโบนัสเกี่ยวกับ drop quantity นะครับ ก็คืออัตราการ drop นะครับ อันที่ สาม นั่นก็คือการเพิ่มการ drop Ember นะครับ อันที่ สี่ เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม drop Flame Fuse นะครับ ตัวที่สามกับตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สำคัญในการ craft ของในอนาคตนะครับ ทั้งตัว Ember แล้วก็เอ่อ Flame Fuse นะครับ ตัว Flame Fuse เนี่ย ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับ ที่จะ drop Flame Elementium นะครับ ก็จะเป็นค่าเงินนะครับ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในตลาดกลางนะครับ โอเค โดยที่แต่ละโบนัสเนี่ย คุณจะต้องผ่านหัวข้อแต่ละประเภท หัวข้อแต่ละประเภทเนี่ย ก็จะมีภารกิจที่คุณต้องทำแตกต่างกันไปนะครับ และก็ยังสามารถได้รับ Talent Point เพื่อเอาไปอัพ Void Shard ได้นะครับ เมื่อคุณผ่านในแต่ละเฟสแล้วนะครับ คุณก็ยังรับโบนัสทางด้านซ้ายมือได้อีกนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่จะเป็นเพชรฟรี หินสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีน้ำยา re skill น้ำยา re talent นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญประกันการตายนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมี สามสี่ อย่างนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือส่วนสำคัญส่วนที่สองที่คุณจะต้องทำควบคู่กันไป กับการไต่ Tamas นะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงส่วนสำคัญส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนของการทำ challenge ลีกนะครับ โดยที่ challenge ของลีกเนี่ยจะแบ่งอยู่เป็น สาม ประเภท อันที่ หนึ่ง คือการวัดกำลังของบิวตัวเองนะครับ การบ่งบอกว่าบิวของเราเนี่ยไปได้ถึงระดับไหนนะครับ เนื่องจากการวัดบิวเนี่ยที่เราจะต้องโจมตีใส่บอส อัด damage ใส่บอสไปเรื่อยๆนะครับ แล้วต้องยืนสู้กับ skill ที่บอสเนี่ยจะทำ damage ใส่เรา ถ้าเราสามารถยืนได้ไปในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าบิวของเราเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยที่จะมี ranking ในการวัดพลังนะครับ ranking เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอยู่ในระดับไหนของอาชีพของคุณหรือตัวละครนั้นๆนะครับ และเรายังสามารถดูบิวของคนอื่นได้ด้วย ถ้าเขาไม่ได้ปิดบิวเป็น private นะครับ อ่าอย่างนี้นี่คือเขาปิดเป็น private เราไม่สามารถดูบิวเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ปิดเนี่ย เราก็สามารถดูบิวเขาได้ว่าบิวของคนที่เก่งเนี่ยเล่นประมาณไหน ชื่อของเขาคือใคร และเรายังสามารถก๊อปชื่อของเขาเนี่ยไป search หาดูได้ว่าเขาได้ทำบิวทิ้งไว้ให้เราดูไหมนะครับ เนี่ยคือส่วนที่ดีของเกมนี้ นั่นคือจุดมุ่งหมายของการที่เกมต้องการให้เราวัดพลังนะครับ ทุกๆวันแล้วแจกเป็นใบคืนภาษีมาให้ เป็นการตอบแทนนะครับอ่าอย่างนี้เราก็จะดูได้อ๋อเขาเล่นบิวประมาณนี้ใส่ของประมาณนี้ โอ้ที่เขาเก่งเก่งเพราะแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ นี่คือการวัดพลัง ในส่วนที่สองนะครับ เมื่อกี้ส่วนแรก อันนี้คือส่วนที่สอง นั่นก็คือการทำ Supreme Showdown นะครับ Supreme Showdown เนี่ยจะเป็น challenge ในการที่คุณน่ะจะต้องสู้กับบอสในเวลาที่จำกัดนะครับ โดยที่การที่จำกัดเวลาไว้เนี่ย คุณจะได้ของรางวัลตามที่คุณเคลียร์ ยิ่งคุณเคลียร์เร็วมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้ของรางวัลครบในบอสนั้นๆนะครับ ถ้าคุณสู้กันตึงมือของก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแน่นอนครับ เมื่อคุณสู้กับบอสไปเรื่อยๆเนี่ย ความยากและเทคนิคของบอส skill ของบอสก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอคุณผ่านไปได้ในระดับที่สูงขึ้น คุณจะเริ่มพบกับเหรียญนะครับ เหรียญที่ใช้ไว้ซื้อสัตว์ drop นะครับ เหรียญพวกนี้คุณจะต้องเก็บจากบอส Supreme Showdown เท่านั้น ก็คือในหัวข้อนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็คุณจะต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆ ปลดตีบอสปลดล็อกไปเรื่อยๆ จนถึงบอสที่ ยี่สิบ ของ Supreme Showdown เหรียญของคุณก็จะครบ หนึ่งร้อย พอดี ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตั้งแต่ตัวแรกจนถึง ยี่สิบ เนี่ย ในหนึ่งลีก คุณก็จะได้เหรียญเนี้ยครบ หนึ่งร้อย พอดี แต่ถ้าสำหรับคนบางคนนะครับ เล่นไม่ถึงบอส ยี่สิบ สมมติว่าคุณเล่นได้ถึงบอส สิบเก้า เหรียญที่คุณเก็บมาก็จะถูกทบไปในลีกหน้านะครับ มันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องเคลียร์ ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ไม่ไหวนะครับ เคลียร์เท่าที่เราเคลียร์ไหว แล้วเหรียญที่เราเก็บไว้ก็จะถูกทบไปในลีกหน้า ผมแนะนำนะครับ ว่าเราควรตีถึงชั้น ยี่สิบ ในทุกๆลีก เพราะทุกๆครั้งในหนึ่งลีก เราจะสามารถแลกสัตว์ drop ได้หนึ่งตัว สัตว์ drop เนี้ยจะเป็นสัตว์ drop ของคอนเทนต์นะครับ ซึ่งมีผลกับการฟาร์มในอนาคตอย่างมาก กล่อง challenge ของลีกนะครับ จะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาท อย่างนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาท เพราะงั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณผ่าน challenge นี้ เท่ากับว่าคุณได้เงิน หนึ่งพัน บาท โดยประมาณนะครับ โดยประมาณครับ ต่อสัตว์หนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเปิดสัตว์ครบหมดแล้วนะครับ คุณจะทำอันนี้ก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับ จะทำหัวข้อนี้ก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำคุณสามารถที่จะแลกกล่อง ultimate ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่แลกกล่องสัตว์แล้วนะครับ ไปแลกกล่องของ ultimate ก็ได้นะครับ ซึ่งคุณจะได้หินไปรีของ ultimate ทั้งหมด สามสิบ ก้อนนะครับ ก็จะเอาไว้สุ่มแฟชั่นแบบขิงๆเลยนะครับ ชั้น ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นการวัดพลังกับบอสนิดหน่อยนะครับ ก็รูปโปรไฟล์มาเป็นของรางวัลนะครับ แต่ก็สำหรับผมเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ในการที่จะไปตีชั้น ยี่สิบเอ็ด อันดับต่อมาเราจะมาพูดถึง City Defense นะครับ ตัว City Defense เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเนี่ยควรจะต้องทำ ก็จะคล้ายๆกับ Supreme Showdown นะครับ เราก็จะผ่านเป็น phase phase ไปนะครับ โดยที่แต่ละ phase เนี่ยก็จะมีของรางวัลให้ ซึ่งอันนี้มัน layout มันไม่ดีนะครับ มันบัง <laughs> โดยที่แต่ละ phase เนี่ยก็จะมีของรางวัลให้นะครับ เราจะต้องเก็บเหรียญเหรียญนี้นะครับ General Token นะครับ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแจกตามแต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละชั้นนะครับ เมื่อเราผ่านชั้นที่เจ็ดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เหรียญครบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เพื่อจะมาแลกเป็นสัตว์โจมตีการันตีสัตว์โจมตีหนึ่งตัว โดยที่มูลค่าของกล่องกล่องนี้จะเท่ากับ ห้าร้อย บาท หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะได้รับค่ารวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่คุณผ่าน challenge ทั้ง Supreme Showdown แล้วก็ challenge ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่คุณจะต้องผ่านไปอยู่แล้วนะครับ และนั่นหมายความว่าเมื่อคุณผ่านเรียบร้อย มันก็จะเป็นสิ่งที่เกมเนี่ยเขามอบประสบการณ์ให้คุณในหนึ่งลีกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง challenge นะครับ ทั้ง content ลีกนะครับ แล้วก็สนุกกับการฟาร์มนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะสนุกจริงหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าการที่คุณจะ push ตัวเองครับ ดันตัวเองขึ้นมาถึงจุดสูงสุดมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะงั้นเกมก็จะมีระยะเวลาประมาณ สาม เดือน คุณก็ค่อยๆไต่ระดับอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สนุกไปกับเกม เราก็จะมี community นะครับ ทั้งตัวใน Facebook แล้วก็อาจจะมีกลุ่มของ Discord นะครับ เพราะงั้นก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีโอกาสเราจะมาพูดเจาะลึกในแต่ละส่วนให้มากขึ้นกว่านี้ และวันนี้ผมควรต้องจากไปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ